คือบริษัทศรีอนาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้านะครับในกลุ่ม snack แล้วก็เครื่องดื่มนะครับซึ่งเรามีฐานธุรกิจทั้งอยู่ในเมืองไทยนะครับในประเทศไทยเนี่ยเรามีโรงงาน4โรงงานนะครับเรามีโรงงานที่กัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็เรากำลังก่อสร้างโรงงานในเวียดนามนะครับซึ่งฐานธุรกิจของเราในทั้ง3ประเทศเนี่ยมันจะทำให้บริษัทศรีอนาพรนะครับ เป็นผู้ประกอบการที่สามารถจะเชื่อมตลาดในประเทศไทยแล้วก็ CMV เข้าไว้ด้วยกันซึ่งภูมิภาค CMV อย่างท่านนักลงทุนทุกท่านก็คงทราบว่าอัตราการเติบโตสูงมากนะครับการที่เราขยับโครงสร้างธุรกิจของเราให้มาเป็นในระดับภูมิภาคได้เนี่ยมันจะสามารถทำให้สินค้าของเราทั้งขนมและก็เครื่องดื่มนะครับสามารถขายและก็ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้ประชากร250ล้านคน สินค้าของเราตอนนี้อยู่ใน2กลุ่มนะครับกลุ่ม snack นะครับกลุ่ม snack เนี่ยสินค้าหลักๆของเราแบรนด์หลักๆของเราก็คือตัวเบนโตะ ปลาหมึกอบรสเผ็ดนะครับแล้วก็ตัวโลตัสขาไก่นะครับ ส่วนสินค้าในกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยแบรนด์หลักเรือธงของเราเลยก็คือตัวเจเล่เจเล่บิวตี้ขายเยอะมากตาม convenience store นะครับแล้วก็ยังมีแบรนด์เครื่องดื่มอย่าง Magic Farm ในสาย Asian Drink แบรนด์ Aquavit นะครับในสายเครื่องดื่มวิตามิน นะครับซึ่งช่วงกระแสโควิดมาเนี่ยโอ้ก็ อัตราการเติบโตสูงมากนะครับกลุ่มนี้แล้วก็จริงๆยังมีแบรนด์ใน portfolio อีกหลายสิบแบรนด์ ที่อยู่ใน ภายใต้การผลิตและก็จัดจำหน่ายของเราครับ
ครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่า กลุ่มธุรกิจของเราถ้าจะแบ่งนั่นก็คือเป็นสองกลุ่มหลักๆนั่นคือกลุ่มเครื่องดื่ม ถูกไหมฮะแล้วก็กลุ่มสแน็คขนมขบเคี้ยวต่างๆ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
ครับ
สัดส่วนวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับตัวของ ธุรกิจเรา
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับถ้าเทียบกับตัวเลขของปีที่แล้วเนี่ยในเชิงของรายได้นะครับรายได้ที่มาจาก snack ของเราเนี่ยประมาณ 57% ก็อย่างนี้ที่ผมเรียนคือแบรนด์เบนโตะโลตัสก็เป็น2แบรนด์หลักนะครับส่วนกลุ่มของเครื่องดื่มอีกประมาณ 43% เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เจเล่เมจิกฟาร์มแล้วก็อควาวิทครับ รายได้ทั้ง100%ตะกี้ที่แบ่งเป็น snack กับเบเวอเรจนะครับก็มีสัดส่วนมาจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรายได้จากต่างประเทศของเราเนี่ยประมาณสัก 20% ฐานหลัก ของเราอยู่ในประเทศไทยประมาณสัก 80% ซึ่งต่างประเทศที่ผมเรียน 20% เนี่ยก็ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ใน CMV นะครับประมาณสัก3 ใน 4ของรายได้ต่างประเทศเนี่ยก็เป็นรายได้จากการขายสินค้าของเราในประเทศกัมพูชาเวียดนามพม่าแล้วก็ลาวครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเจาะไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมขอเจาะตลาดในประเทศไทยก่อนว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเครื่องดื่มก็ตามขนมขบเคี้ยวก็ตามเป็นอย่างไรฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยสถานการณ์โควิดของปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับในกลุ่มของ Snack and Beverage แต่เราก็โชคดีนะครับที่เรื่องการเตรียมความพร้อมในการเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราปรับโครงสร้างทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการปรับพอร์ตสินค้าของเราให้เป็นสินค้าที่มีความทันสมัยนะครับ packaging สวยงามมีประโยชน์นะครับแล้วก็เจาะกลุ่มผู้บริโภคที่ฐานกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือช่องทางการกระจายของในประเทศเราเองเนี่ยวันนี้เราสามารถทำได้เชิงลึกนะครับทั้งช่องทาง Modern Trade ซึ่งมีสินค้าเราขายทุกห้างในส่วนของช่องทาง Traditional Trade เองเนี่ยเราก็มีทีมกระจายสินค้าเป็นของตัวเองที่สามารถครอบคลุมร้านค้าส่งยี่ปั๊วซาปั๊วนะครับ 3,600 ร้านค้าแล้วก็มีทีม Cash Van ที่ช่วยกระจายสินค้าของเราเนี่ยไปถึงร้านปลีกได้เลยนะครับภายใน1เดือนเนี่ย 70,000 ร้านค้าซึ่งเรื่องพวกนี้เราปรับตัวมาตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาซึ่งทำให้ สภาพ ที่ทุกคนก็คงต้องเจอนะครับจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเรื่องกำลังซื้อมันลดลงแต่ในมุมของบริษัทเราเองเนี่ยตัวแบรนด์หลักๆเนี่ยก็สามารถเติบโตได้ผมต้องเรียนว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทุกคนก็คงตกใจนะครับผู้ประกอบการก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่เราก็ปรับตัวอยู่ในไตรมาสเดียวครับตั้งแต่ไตรมาส 2 ปีที่แล้วซึ่งก็ตอนนั้นก็เป็นสถานการณ์จริงๆโควิดจำนวนผู้ติดเชื้อไม่ได้เยอะมากแต่ว่าในมุมของผู้บริโภคในมุมของรัฐบาลเองก็ออกมาตรการมาเข้มข้นนะครับก็ตลาดก็ค่อนช็อกไปช่วงไตรมาสเดียวแต่ตั้งแต่ไตรมาส 2 ปีที่แล้วมาไตรมาส 3 ไตรมาส 4 จนถึงไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับในมุมของยอดขายและผลกำไรของเราเนี่ยเติบโตมาโดยตลอดครับ
ครับ เมื่อกี้พูดออกมาแล้วนะฮะว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของเรานั่นก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนั้นว่ากันนะฮะ แต่ว่ามันคือช่องทางการจัดจำหน่ายคือของเราเนี่ย จุดเด่นของเรา Modern Trade นี่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะกับ Traditional Trade สัดส่วนสักเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน
ครับ สัดส่วนของถ้าเมื่อกี้ผมเรียนว่าในประเทศ 80% นะครับจากยอดขายทั้งหมดนะครับแต่ว่าในประเทศเองเนี่ยเรายังขายผ่านช่องทาง Modern Trade อยู่ประมาณสัก 52% ส่วน Traditional Trade เนี่ยยังมีสัดส่วนประมาณสัก 48% ซึ่งผมต้องเรียนว่า จริงๆเนี่ยในอดีตเราอาจจะเคยได้ยินว่าโอ้ห้าง Modern Trade ลูกหัวเมืองไปทุกตำบล นะครับผู้ค้าที่เป็น Traditional Trade ก็ลำบากแต่ผมว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการผู้จัดจำหน่ายผู้ค้านะครับที่อยู่ในช่องทาง Traditional Trade เนี่ยก็มีการปรับตัวหลายๆเจ้าเนี่ยเขาเริ่มมีจุดแข็งเป็นของตัวเองนะครับเจ้าที่ล้มหายตายจากก็ล้มหายตายจากไปแล้วเจ้าที่อยู่รอดมาได้เนี่ยก็พัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นมาเป็น ช่องทางในการกระจายที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถมีพื้นที่ของตัวเองในการทำธุรกิจได้เราให้ความสำคัญกับช่องทางนี้ครับ ซึ่ง
อืมครับ
ในตัวของบริษัทของศรีอนาพรเองเนี่ยเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมาเราลงทุนนะครับร่วมกับ พันธมิตรของเรานะครับเพื่อสร้างบริษัท จัดจำหน่ายสินค้าขึ้นมานะครับซึ่งบริษัทนี้ชื่อว่าซีริโปนะครับปัจจุบันก็ทางศรีอนาพรเนี่ยถือหุ้นอยู่ 50.1 แล้วเราก็มีพันธมิตรเมื่อช่วงไตรมาส 1ที่ผ่านมานะครับทางบุญรอดเทรดดิ้งก็เข้ามาถือหุ้นนะครับด้วย 30% ซึ่งเขาก็เป็นขาใหญ่ในธุรกิจเบฟอยู่แล้วนะครับเรื่องช่องทางอะไรเรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีทีมผู้บริหารที่เป็นร่วมก่อตั้งมีความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าเนี่ยถือหุ้นด้วย 20% บริษัทซีริโปเนี่ยครับจะเป็นหัวหอกให้ศรีอนาพรเนี่ยมีศักยภาพในการกระจายสินค้าในช่องทาง Traditional Trade ได้เข้มแข็งเรามี 11 warehouse นะครับ ทั่วหัวเมืองใหญ่นะครับแล้วก็ทีม Cash Van แล้วก็ทีมค้าส่งนะครับที่ครอบคลุมร้านค้ายี่ปั๊วซาปั๊ว 3,600 ร้านค้าทั่วประเทศนะครับซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยคือแบรนด์สินค้าที่ดังๆอยู่แล้วผู้บริโภคต้องการอยู่แล้วจะเป็นตกเซเล่โลตัสก็สามารถขายได้ตามปกติแต่ด้วยศรีอนาพรเนี่ยมีแนวทางในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตัวสินค้าใหม่ๆเนี่ยการ พึ่งพิงผู้ค้ารายใหญ่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหรืออาจจะต้องมีทำงบโฆษณาเยอะแต่การมีช่องทางการกระจายสินค้าที่สามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเองเนี่ยเราจะสร้างประโยชน์ให้เราอย่างมากเลยในการที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วสามารถส่งไปนำเสนอให้กับผู้บริโภคได้ถึงมือถึงร้านค้าครับ
ครับครับอ่ะถือว่าเป็นจุดเด่นของเราแหละนะฮะกับตัวของบริษัท กระจายสินค้าทั้งหลายแหละนะฮะทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่ traditional trade คือเรากำลังจะดูการโตนะ เพราะว่า modern trade เนี่ยผมว่ามันเต็มแล้วแหละคือเราเข้าได้ทุกช่องทางอยู่แล้วแหละนะฮะโอกาสในการโตจาก traditional trade ก็ถือว่ามีโอกาสพอสมควรอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะสัดส่วนในอนาคตเราวางเป้าว่ามันจะเกินตัวของ modern trade ไหมหรือว่ายังไง
ผมอย่างนี้ครับคือสัดส่วนในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้ประโยชน์นะครับจากการที่เรามีช่องทางการกระจายสินค้าเป็นของตัวเองได้มากขึ้นสัดส่วนการขายก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ลักษณะสินค้านะครับบางสินค้าก็อาจจะต้องไป convenience store เยอะแต่ว่าด้วยศักยภาพของบริษัทศรีอนาพรที่เราพัฒนาสินค้าได้ดีมาตลอดนะครับสินค้าใหม่ๆที่พัฒนาเราก็สามารถพัฒนาสินค้าที่จะสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคที่อยู่ตามช่องทางภูธรตามต่างจังหวัดตามหัวเมืองต่างๆได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้มันจะเพิ่มโอกาสในการทั้งสร้างรายได้และสร้างกำไรให้ธุรกิจศรีอนาพรในประเทศได้อีกในอนาคตครับ
ครับหลักคิดของค้าปลีกเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะมองเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นหลักก่อนนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็จะมาดูอีกตัวหนึ่งเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผมไม่แน่ใจว่าหลักคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าเราคือเราเปิดมา30ปีแต่สินค้าของเราเนี่ยเราเน้นแบรนด์เป็นแบบ คือมันเป็นแบรนด์ที่ดังนะ
ครับ
เป็นแบรนด์หลักโดยตลอดเลยฮะคือมันอาจจะไม่ได้กระจายหลายแบรนด์เหมือนกับต่างประเทศจนเกินไปอันนี้
ครับ
มันเป็นหลักคิดของเราด้วยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
อย่างนี้ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งเนี่ยปีนี้จะปีที่30แล้วนะครับ จริงๆจุดเริ่มต้นของ ผู้ก่อตั้งคุณวิวัฒน์ไกรวิสิทธิ์กุลนะครับเดิมเนี่ยแกทำธุรกิจค้าส่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสายเลือดเนี่ยแกอยู่ติดกับตลาดอยู่ติดกับการขายเขาก็จะรู้มีความ ด้วยประสบการณ์ของเขานะครับเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในมุมของผู้บริโภคต้องการสินค้าแบบไหนราคาที่จะวางคุณจะเป็นยังไง packaging pack size ที่เหมาะกับร้านค้าอายุสินค้ามันควรจะเป็นแบบไหนนะครับมันเลยทำให้เราใกล้ชิดกับตลาดมาโดยตลอดวันนี้เนี่ยจากประสบการณ์เรามีทีมงานเก่งๆจากบริษัท FMCG ชั้นนำทั่วประเทศเข้ามา นำข้อมูลเข้ามาวิเคราะห์นำแนวโน้มของตลาดเทรนด์ที่อยู่ในต่างประเทศเข้ามาผสมกับประสบการณ์นะครับมันเลยทำให้มันยิ่งทำให้ ด้วยประสบการณ์และด้วยข้อมูลเนี่ยมันเลยทำให้บริษัทศรีนานาพรเนี่ยมีศักยภาพมากๆในการออกสินค้าเพื่อที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคและตอบช่องทางได้ตลอด30ปีเนี่ยคือเดิมเนี่ยเราเคยเป็นค้าส่งอย่างเดียวแล้วเราก็เริ่มหันมาเป็นโรงงานมีผู้ผลิตแล้วเราก็เป็นบอกโรงงานเป็นผลิตสินค้าที่ต้องมีแบรนด์ด้วย จริงๆแบรนด์แรกตั้งแต่เจเล่เฉยๆเนี่ยตั้งแต่ปี 1994 นะครับแต่เราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เจเล่เรามีเบนโตะเรามีโลตัสเรามีเจคเมจิกฟาร์มเราพัฒนาจากเยลลี่ถ้วยเป็นเจเล่บิวตี้ใส่ซองมีช็อกกี้มีเบเกอรี่เฮาส์มีอีกหลายสิบแบรนด์เลยครับที่ก็มีทั้งเป็นแบรนด์หลักแล้วก็เป็นแบรนด์รองครับ
อืมครับครับเอาละฮะแล้วปีนี้จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มเติมหรือเปล่าครับหรือว่าเอาประมาณนี้ก่อนครับ
จริงๆผมต้องเรียนอย่างนี้ครับภายใต้แบรนด์ตอนนี้เรามี5แบรนด์หลักแล้วที่อยู่ทั้งในหมวด snack แล้วก็อยู่ในหมวดเครื่องดื่มซึ่งทั้ง5แบรนด์หลักเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผู้บริโภคแค่ประเทศไทยอย่างเบนโตโลตัสหรือเจเล่เนี่ยอันนี้ดังถึง CLMV แน่นอนเพราะว่าเดิมเนี่ยพื้นเพของเราเนี่ยเราทำธุรกิจกลยุทธ์แบบป่าล้อมเมืองตลาดของเรากระจายสินค้าไปตามภูธรเยอะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วและจากภูธรมันก็ข้ามชายแดนไปอยู่ที่ประเทศ CLMV ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราก่อนที่เราจะเริ่มก่อสร้างโรงงานเนี่ยเราก็เริ่มวางแผนการกระจายสินค้าเราวางแผนการโปรโมทแบรนด์สินค้าในตลาด CLMV มันทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยดังไกลข้ามไปถึงประเทศ CLMV ด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ CLMV นะครับอย่างเบนโตเองเนี่ยได้รับความนิยมมากๆจากชาวจีนถ้าเคยได้ยินเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยซื้อเบนโตกลับไปเป็นของฝากติด1 ใน 5เลยหรือแม้แต่เกาหลีดารานักร้องเกาหลีเนี่ยครับมาประเทศไทยเนี่ยจริงๆถ้ามีแฟนคลับเขาอยากจะเข้าไปใกล้ชิดเนี่ยถ้าเคยเห็นตามอินสตาแกรมเขาก็ร้อยเป็นพวงมาลัยเบนโตเอาไปคล้องคอเลยจริงๆแบรนด์หลายๆแบรนด์ของเราเนี่ยในต่างชาติก็ได้รับความนิยมครับ
ครับครับ
ครับ
เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวผมโอเคต่างประเทศเดี๋ยวผมกำลังจะไปแล้วเมื่อกี้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับผมขออนุญาตถามอย่างนี้ว่าตลาดไทยเนี่ยในฝั่งของตลาดไทยการ
ส่วนที่
growth ยังสามารถ growth ได้หรือเปล่า หรือเป็นยังไงครับ
จริงๆในตลาด
เอาสรุปเลย ครับ
ในตลาดเมืองไทยเนี่ยเราคิดว่าเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับจากด้วยสถานการณ์โควิดวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังสูงแต่ผมเชื่อว่า ผู้บริโภคเนี่ยก็เริ่ม มีการปรับตัวช่องทางร้านค้าก็เริ่มมีการปรับตัวได้อันนี้เรามองจากผลการดำเนินงานของเรานะครับที่มันเติบโตมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในแบรนด์หลักๆจะเป็นเจเล่จะเป็นเบนโตะหรือจะเป็นโลตัสนะครับตลอด 4-5 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับทีนี้ผมก็บอกอยู่ว่าในตลาดเมืองไทยเองเนี่ยเราบอกว่าด้วยปัจจัยภายนอกถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจมันกลับมาโควิด เริ่มซาไปคนกลับมาท่องเที่ยวสันทนาการได้มันก็จะส่งผลประโยชน์โดยปริยายสำหรับตลาด snack and beverage แต่จริงๆแล้วด้วยภายในของเราเราทำอะไรผมก็มองว่าในมุมของ การทำให้ธุรกิจเติบโตเนี่ยในฐานะของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจ Snack and Beverage เนี่ยวันนี้เราก็ยังหยุดอยู่กับที่เพื่อคาดหวังให้เศรษฐกิจมันกลับมามันก็คงไม่ได้วันนี้เรามีการพัฒนารูปแบบสินค้าใหม่ๆเพื่อที่จะขยายกลุ่มผู้บริโภคผมยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากอย่างตัวเจเล่บิวตี้จากเดิมเราขายซองละ10 บาทในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเพราะมันมีกระแสเรื่องโควิดขึ้นมานะครับคนหันมารักสุขภาพนะครับแล้วแตก category ใหม่จากเจเล่บิวตี้เนี่ยออกมาเป็นเจเล่วิตามินนะครับซึ่งจริงๆในเจเล่บิวตี้เราใส่วิตามินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจเล่วิตามินเนี่ยรูปลักษณะของซองเนี่ยมันอาจจะดู formal ขึ้นดูเน้นถึงคุณประโยชน์สารอาหารมากขึ้นใส่วิตามินเข้าไปนะครับแล้วปรับแล้วเปลี่ยนพรีเซนเตอร์เป็นคุณหมากปริญมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยจากเดิมเป็นน้องคิมเบอร์รี่จากกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพจากกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นผู้ชายมันทำให้สินค้าของเราขยายฐานไปอยู่ในกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นอย่างเบนโตะเนี่ยต้องบอกว่าเบนโตะนี่ต้องปีที่แล้วได้รับผลกระทบเยอะเลยนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยยอดขายไปเกือบ 30% แต่เราก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับวันนี้ไตรมาส 1ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายเบนโตะมากกว่าไตรมาส 1ปีที่แล้วซึ่งไตรมาส 1ปีที่แล้วในสถานการณ์โควิดยังไม่ได้มีอะไรมากนักท่องเที่ยวก็ยังมีแต่สิ่งที่เราปรับตัวก็คือเราต้องแตกลายสินค้าใหม่ๆสร้างความหลากหลายให้กับผู้บริโภคเพื่อขยายฐานจากเดิมมีคนกลุ่มหนึ่งที่กินสินค้าเราเราก็ต้องขยายไปอยู่ที่กลุ่มที่2กลุ่มที่3เพิ่มมากขึ้นซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นความถนัดของศรีนานาพรและยิ่งมีช่องทางการกระจายที่เข้มแข็งเข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เราวางแผนไว้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นผมเห็นภาพแล้วในไทยผ่านจุดต่ำสุดแล้วจากนี้ต่อไปเราเห็นภาพในการแก้ไขปัญหาแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเครื่องดื่มเองก็ตามนะฮะก็ถือว่าสู้กับโควิดได้แล้วแหละนะครับขนมขบเคี้ยวก็ตอนนี้ก็ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะในช่วงของไตรมาส 1 ปี 2563 ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้ตัวของเราโกรธได้ดีนั่นก็คือตลาดต่างประเทศเมื่อกี้ผมเห็น พี่พูดเยอะตรงนี้แล้วนะฮะทีนี้ผมขอสอบถามนิดนึงในกลยุทธ์ของการรุกตลาดต่างประเทศเอ๊ะเราเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยเราเริ่มทำธุรกิจขายค้าของเราต่างประเทศตั้งแต่ปี 40 นะครับ 20 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อครับ
เริ่มขาย ครับแล้วก็ส่งไปในประเทศเอเชียอื่นๆนะครับจะสิงคโปร์จะฟิลิปปินส์อินโดจีนทั้งหลายเนี่ยมีสินค้าของเราไปแต่เรายังไม่ได้ทำเต็มรูปแบบในช่วงตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเรายังเน้นธุรกิจในเมืองไทย แต่ว่าเมื่อประมาณ6ปีที่แล้วครับกระแส AEC ใช่ไหมครับการเชื่อมภูมิภาคนี้เข้าด้วยกันมันเป็นจุดเริ่มต้นให้เราคิดว่าเราจะอยู่กับประเทศที่เราจะอยู่กับตลาดที่มีประชากรแค่60กว่าล้านคนไม่ได้ต่อไปเราต้องขยับ นะครับเฟสแรกที่เราขยับคือเราพยายามเชื่อมภูมิภาคนี้เข้าด้วยกันจากฐานประชากร67ล้านเป็นฐานประชากร250ซึ่งในเฟสแรกในการเชื่อมเนี่ยผมคิดว่าเราเดินงานมาประมาณสัก 80% ได้ละวันนี้เรามีโรงงานในเมืองไทย4โรงงานเรามีโรงงานในกัมพูชาแล้วโรงงานในเวียดนามเราตอกเสาเข็มแล้วปีหน้ากลางปีโรงงานในเวียดนามก็แล้วเสร็จช่องทางการกระจายในไทยเราครบถ้วนสมบูรณ์แบบช่องทางในเวียดนามเนี่ยเราก็ขายตรงในห้าง Modern Trade เราขายตรงไปเอเจนต์80รายที่ครอบคลุมทุกจังหวัดในกัมพูชากระจายสินค้าถึงร้านปลีกนะครับในเวียดนามเราก็พัฒนาช่องทางตั้งแต่ Modern Trade แล้วก็ไล่ไปช่องทางใน Traditional Trade ที่จะขยายพอดีจบพร้อมกันกับโรงงานที่สร้างซึ่งแล้วก็แบรนด์สินค้าด้วยแบรนด์สินค้าในเมืองไทยเนี่ยทุกคนคงรู้จักแบรนด์สินค้าเราอยู่แล้วเราลงทุนโฆษณาในกัมพูชาเราลงทุนโฆษณาในเวียดนามซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิตนะครับช่องทางการกระจายแบรนด์สินค้า เรารวมกลยุทธ์เรียกว่า localization เราพยายามจะcopy สิ่งที่เราประสบความสำเร็จในประเทศไทยทำแบบเดียวกันเลยในประเทศกัมพูชาทำแบบเดียวกันในประเทศเวียดนามซึ่งสองประเทศนี้ ต้องบอกว่าประชากรเขามากกว่าไทยเกือบ2เท่านะครับแล้วก็คนหนุ่มสาวอัตราการเติบโตทางรายได้อันนี้ต้องบอกเวียดนามเนี่ยเจอโควิดไป GDP เขาก็บวกอันนี้ทุกท่านก็น่าจะพอจะทราบซึ่งเราเรียกกลยุทธ์พวกนี้ว่า localization เราจะไม่ใช่ขายต่างประเทศแต่ว่าขายสินค้าไปต่างประเทศในกัมพูชา CLV พวกนี้ด้วยการส่งสินค้าเรา ไปผ่านเอเจนต์ไปกระจายสินค้าแต่เราจะทำฐานธุรกิจแบบเดียวกันเลยที่อยู่ในเมืองไทยในกัมพูชากับเวียดนามนะครับ
ปรับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้การโกรธการเติบโตมันสูงถูกไหม
อันนี้ ใช่คือต้องเรียนว่าด้วยวันนี้เรายอดขาย 3,000 กว่าล้านสำหรับประชากร 67 ล้านนะครับแต่ว่าพอขยับประชากรกลายเป็น 250 ล้านทำแบบเดียวกันเลยตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเป็น S-curve ใหม่ของตัวศรีนานาพรซึ่งถัดจาก CMV แล้วเนี่ยเราก็เริ่มวางสะพานขั้นถัดไปนะครับในประเทศจีนเองวันนี้สินค้าในประเทศจีนเราเริ่มตั้งบริษัทตัวแทนจัดจำหน่ายของเราเองเพื่อเข้าไปทำตลาด กำหนดโครงสร้างราคาทั้งในช่องทางออนไลน์แล้วก็ช่องทางออฟไลน์ที่ผ่านเอเจนต์ในแต่ละมณฑลนะครับยุโรปอเมริกาก็มีสินค้าเราเข้าไปขายออสเตรเลียก็มีนะครับ Middle East ก็มีซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการส่งออกสินค้าไปแต่ว่าไทยกับ CMV เชื่อมเป็นตลาดเดียวกันที่มีฐานธุรกิจแบบเดียว
โอเค ครับมีการวางเป้าหรือเปล่าครับว่าสัดส่วนของต่างประเทศวันนี้อยู่ประมาณสัก 20% เนี่ยควรที่จะขึ้นมาอยู่สักเท่าไหร่อย่างไรครับ
คือจริงๆข้อมูลพวกนี้เรามีแชร์ไปใน filing นะครับเราวางเป้ายาวๆภายใน5ปีข้างหน้าเนี่ย ยอดขายในประเทศก็คงจะมีการเติบโตนะครับส่วนต่างประเทศเนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดสัดส่วนการขายต่างประเทศเนี่ย ก็น่าจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก 30% ได้ภายใน5ปีนะครับแต่ต้องเรียนว่าเพราะยอดมันต่ำมากนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยในปีที่ผ่านมายอดขายต่างประเทศเราประมาณ700-800 ล้านแค่นั้นเองนะครับแต่เราคิดว่าภายใน3ปีเนี่ยน่าจะเติบโตได้3เท่าและภายใน5ปีนะครับผมต่อที่จีนน่าจะเติบโตได้ประมาณ3เท่าจาก ฐานการหลักๆก็จะมาจาก GMV เนี่ยครับที่เรามีทั้งโรงงานการผลิตช่องทางการกระจายแล้วก็แบรนด์สินค้า
ครับผมเคยคุยกับขออนุญาตต้องเอ่ยชื่อเผอิญว่าคุยกับคุณเสถียรนะฮะแล้วคาราบาวท่านบอกออกมาครับว่าสินค้าไทยเนี่ยพอเข้าไปสู่ตลาด กัมพูชานะฮะ พวกนี้เนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นสินค้าไฮเอนด์แล้วคนสนใจมากคนอยากรับประทานมากจริงๆเราเข้าไปในนั้นมันมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ต้องเรียนว่าเป็นอย่างนั้นครับโดยเฉพาะประเทศกัมพูชานะครับลักษณะของกัมพูชาเนี่ยชายแดนติดไทยจริงๆด้วยวัฒนธรรมการบริโภค รสชาตินะครับความนิยมชมชอบเนี่ยใกล้เคียงกันกัมพูชาอาจจะติดรสหวานมากกว่าไทยหน่อยนึงแต่ว่าเขาได้รับอิทธิพลจากสื่อวัฒนธรรมของไทยเยอะดาราไทยทั้งนั้นเลยนะครับที่เขานิยมชมชอบทีวีเนี่ยเขาก็ฟังภาษาไทยได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสินค้าไทยเข้าไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นของที่มีคุณภาพนะครับเห็นได้ชัดเลยพอเรามีโรงงานในกัมพูชาเนี่ยจริงๆตลาดในกัมพูชาเนี่ยตอบรับดีมากนะครับกับสำหรับสินค้าไทยครับ
ครับขออนุญาตสอบถามเรื่องของการแข่งขันครับคือแน่นอนแหละกลุ่มธุรกิจสแน็คเนี่ยเป็นกลุ่มแข่งขันสูงอยู่แล้วแหละนะฮะผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างในการแข่งขันต่างประเทศ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับลักษณะการแข่งขันผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ของกัมพูชาแล้วก็เวียดนามสองประเทศที่เราจะไปนะครับต้องบอกว่าด้วยลักษณะของตลาดนะครับเอาตลาดของกัมพูชาของประชากรประมาณ17ล้านคนนะครับ ลักษณะของกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ยังเป็นกลุ่มบริโภคที่อยู่ในระดับฐานนะครับ รายได้เชิงประชากรอาจจะไม่ได้สูงนะครับ ตัวเลือกไม่เยอะต้องบอกว่าสินค้าที่เข้าไปในกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นลักษณะของแบรนด์ท้องถิ่นนะครับการที่เรามีแบรนด์สินค้าไทยคุณภาพ มาตรฐานสูงแพคเกจจิ้งที่ดูทันสมัยอันนี้มีความได้เปรียบวิธีการที่จะแข่งขันให้สินค้าเราประสบความสำเร็จในกัมพูชาได้หนึ่ง ต้องมีช่องทางการกระจายที่ครอบคลุมนะครับเพราะตลาดเขาวงกว้างมาก modern trade อย่างน้อย traditional trade อย่างเยอะการวางโครงสร้างราคา price point นะครับต้องเป็น price point ที่ mass นะครับเขาอาจจะเน้นอะไรที่เป็น value for money ซึ่งการที่เรามีฐานการผลิตในนั้นมันช่วยเราเยอะมากเพราะหนึ่งมันลดเรื่องต้นทุนค่าขนส่ง ต้นทุนวัตถุดิบหลายๆตัวที่เราสามารถซื้อได้จากในภูมิภาคเอเชียก็ถูกกว่าสิ่งที่เราซื้อในไทยนะครับเรื่องพวกนี้มันจะทำให้เราสามารถผลิตสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าเข้าในกัมพูชาได้ในลักษณะของแบรนด์ ในเวียดนามเนี่ยต่างกันประชากรก็เกือบ100 ล้านแล้วนะ ตัวเลือกเขาเยอะผู้บริโภคของเวียดนามเนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาจริงๆก็เขาบอกเวียดนามตามไทยผมว่าจริงๆก็ตามอีกไม่กี่ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นลักษณะก็จะไม่เหมือนกันสินค้านำเข้าหลากหลายเข้ามาเป็นตัวเลือกของเวียดนามแต่สิ่งที่ วิธีการแข่งขันในเวียดนามเราต้องบอกว่าอย่างนี้คืออันที่หนึ่งเราต้องให้ ความสำคัญในเรื่องคุณภาพสินค้าเรื่องประโยชน์อย่างวันนี้ ผู้หญิงสาวเวียดนามเนี่ยเขาเริ่มมองว่าเขาจะกินอะไรอ่ะมันก็ต้องบำรุงผิวต้องมีความสวยซึ่งมันสอดคล้องกันเลยกับสิ่งที่เจเล่บิวตี้เข้าไปนำเสนอให้เขานะครับเขาเลือกมากขึ้นนะครับการลงทุนในแบรนด์นะครับก็ให้ความสำคัญในกัมพูชาในเวียดนามเองเนี่ยเราโฆษณาทีวีเรามีพรีเซนเตอร์เลยนะครับ ก็น้องใบเฟิร์นผมขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องใบเฟิร์นก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราในประเทศเวียดนามนะครับออกโฆษณาทีวีก็ได้รับความนิยมอย่างมาก เรื่องการกระจายก็ยังเป็นวิธีสำคัญเหมือนกันเพราะว่าในช่องทาง Modern Trade เนี่ยอาจจะ contribute ประมาณสัก 20-25% ในเวียดนามไม่เหมือนไทยที่แบบมาเกินครึ่งละแต่ว่าอีก 75% เนี่ยมันยังเป็นช่องทาง traditional trade เพราะฉะนั้นสินค้าคุณต้องมีคุณภาพต้องมีแบรนด์ด้วยแล้วก็ต้องสามารถกระจายได้ครอบคลุมเช่นเดียวกันในเวียดนามครับ
ครับผมเอาละทีนี้ผมขออนุญาตสอบถามนิดหน่อยนะฮะเผอิญว่าผมมาดูงบการเงินแล้วทีนี้เนี่ย ตัวเลขของจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยมันควรที่จะเสถียรในเชิงของงบการเงินถูกไหมในด้านของอัตรากำไรขั้นต้นมาจิ้นต่างๆแต่เผอิญว่าผมเห็นจุดนี้มันทำให้ผมงงหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โชว์
ครับ
อัตรากำไรขั้นต้นเราอยู่ประมาณสัก25แหละอัตรากำไรสุทธิทำไมมันผันผวนอย่างเงี้ยครับปกติอยู่ที่เท่าไหร่ครับปกติแล้ว
ผมขอบคุณมากเลยที่คำถามมีคำถามนี้นะครับจะได้มีโอกาสอธิบายผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคือจริงๆเนี่ย จริงๆในตั้งแต่ไตรมาสผมต้องเรียนว่าตั้งแต่ไตรมาส 3เป็นต้นไปนะครับก็คงจะเห็นเรื่องภาพตัวอัตรากำไร ทั้งกำไรขั้นต้นหรือตัว EBIT เอง EBITDA เองหรือกำไรสุทธิเองที่มันสะท้อนให้เห็นธุรกิจของเราอย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะผมต้องเรียนมี2ส่วนที่ทำให้ดูอัตรากำไรขั้นต้นกำไรสุทธิเนี่ยมันมีการผันผวนนะครับส่วนที่1ก่อน เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง SG&A นะครับอย่างที่ผมเรียนเราตัดสินใจที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจเราด้วยการตั้งบริษัทจัดจำหน่ายขึ้นมาเองตอนปี 2019 นะครับเพราะฉะนั้นในงบการเงินรวมเนี่ย เราถือหุ้นตอนนั้นเราถือหุ้นอยู่ 70% นะครับในงบการเงินรวมในปี 2019 และ 2020 เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขายซึ่งจริงๆมาจากบริษัทลูกของเราตัวสิริโปเนี่ยแฝงเข้ามาหลายร้อยล้านเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆสิริโปเนี่ยต้องเรียนว่าจุดเริ่มต้นของบริษัทจัดจำหน่ายเนี่ยมันคือการลงทุนนะครับแต่ว่าการลงทุนมารูปแบบมันมาในลักษณะรูปแบบของค่าใช้จ่าย เรามีพนักงานเพิ่มขึ้นอีก700คนเรามี warehouse 11 warehouse นะครับเรามีรถขนส่งสินค้าหลายร้อยคันนะครับซึ่งในช่วง2ปีแรกต้องบอกว่ามันเป็นการตั้งต้นนะครับสินค้าที่ แล้วค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่าย fixed cost ทั้งนั้นเลยคือมันคือเงินเดือนคนมันคือค่าเช่า warehouse ค่าเสื่อมรถหรือว่าค่าน้ำมันที่จะต้องวิ่งไปกระจายสินค้านะครับพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่าย fix เพียงแต่ในช่วงแรกที่เราตั้งต้นเนี่ยในปี 2019 รายได้ของตัวบริษัทจัดจำหน่ายที่เราตั้งขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นขายสินค้าแค่ศรีนาพร เริ่ม 2020 เริ่มมีสินค้านอกเครือเข้ามาขายปัจจุบันเรามี 7-8 แบรนด์นะครับไม่ใช่ 7-8 แบรนด์หลายสิบแบรนด์เลยจาก 7 ถึง 8 ผู้ประกอบการที่เอาสินค้านอกเครือของศรีนาพรเนี่ย มาให้บริษัทสิริโปจัดจำหน่ายแล้วล่าสุดเนี่ยอย่างการที่มีบุญรอดเข้ามาเป็นพันธมิตรนะครับเขาก็จะ นำสินค้าบางส่วนที่เป็นอาจจะเป็นกลุ่มสแน็คหรือว่ากลุ่มนอนแอลกอฮอล์ของเขามาขายผ่านสิริโปด้วยแต่ในช่วง2ปีแรก 2019 และ 2020 เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมโหฬารแฝงเข้ามาอยู่ในตัวสิริโปมันเลยทำให้ EBIT ก่อน นะครับมันดูต่ำลงไปในช่วง2ปีแต่ว่าเราตัดสินใจที่จะปรับโครงสร้างเพราะอย่างที่เรียนคือตอนนี้มันนิ่งแล้วมันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะได้เก็บผลประโยชน์จากการที่มีบริษัทจัดจำหน่าย เป็นของตัวเองได้อันที่2ดอกเบี้ยครับตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเพราะผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่เราตัดสินใจที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย สิ่งที่ทำไปพร้อมๆกันก็คือการปรับโครงสร้างธุรกิจ การปรับโครงสร้างธุรกิจที่เรามองว่าวันนี้ เราจะขยับให้บริษัทศรีนาพรมาร์เก็ตติ้ง เปลี่ยนจากผู้ประกอบการที่เป็นอันดับต้นๆในประเทศกลายเป็นอันดับต้นๆในภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกำลังการผลิตประสิทธิภาพในการผลิตมาตรฐานในการผลิต ระบบ IT ระบบเรื่องจัดจำหน่ายสินค้าการลงทุนในแบรนด์สินค้านะครับการลงทุนฐานการผลิตในกัมพูชาเวียดนามเรื่องพวกนี้ลงทุนลงทุนลงทุนมาตลอดโดยที่ process IPO ผมก็ต้องเรียนว่ามัน delay ไปนิดนึงเหมือนกันเมื่อเจอสถานการณ์โควิดนะครับแต่เนื่องจากเรามีพันธมิตรที่เป็นสถาบันการเงินนะครับแล้วเขาเป็นพันธมิตรมากับเราหลายสิบปีมากๆเขาเข้าใจว่าไอแนวทางที่เราจะทำเนี่ยมันจะทำให้บริษัทศรีนาพรมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเข้มแข็งและเติบโตได้อย่างมั่นคงในอนาคตเพราะฉะนั้นเขาก็ยินดีที่จะ support ในมุมของเงินกู้นะครับมาให้เราพัฒนาโครงสร้างธุรกิจต่อซึ่งวันนี้เราก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเจอนักลงทุนนะครับแล้วก็บอกว่าบริษัทเรามันมีความพร้อมมากๆที่จะทำให้เขาเติบโตไอ้ช่วงที่ผ่านมาเราลงทุนแก้ไขเปลี่ยนแปลงสร้างบ้านให้มีความเข้มแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้มันจะมีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าหลังจากเข้าตลาด proceeds ที่ได้มาเนี่ยโอเคส่วนหนึ่งเราจะกันเอาไว้สำหรับลงทุนต่อยอดในเวียดนามแต่ส่วนหนึ่งเราก็จะมาคืนเงินกู้แบงค์ที่ให้การสนับสนุนเรามาเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเรื่องนะครับ ไอตัว SG&A เนี่ย ตะกี้ที่ผมเรียนในช่วงปี 2019 กับ 2020 มันเข้ามาเยอะมากตอนที่เราสร้างบริษัทจัดจำหน่ายดอกเบี้ยก็เยอะมากเหมือนกันจากการที่เราปรับโครงสร้างเราได้การสนับสนุน จากสถาบันการเงินทีนี้พอไตรมาสหนึ่งปั๊บไตรมาสหนึ่งเนี่ยพอมีบุญรอดเข้ามาร่วมถือหุ้นด้วย 30% วิธีการบันทึกบัญชีมันเปลี่ยนนะครับจากเดิมที่เราคอนโซลเราไม่ได้คอนโซลต่อไปแล้วนะครับเราก็ deconsolidate จะบันทึกเป็น เงินลงทุนในบริษัทร่วมค้าแทนนะครับ มันทำให้ตอนไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันมีรายการทางบัญชี
ครับ
reverse กลับมาจากไอ้เรื่องการ เปลี่ยนวิธีการบันทึกบัญชีเป็น joint venture ก็อาจจะเห็นในงบไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็ไม่ต้องคอนโซลไอ้ค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed ของ สิริโป SG&A ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาละแล้วหลังจากที่เราได้ proceed IPO ดอกเบี้ยก็จะหายไปละเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง gross profit นะครับทั้ง EBIT ทั้ง EBITDA แล้วก็ตัว net profit margin เนี่ยมันก็จะสะท้อนเห็นภาพที่เป็นธุรกิจ Snack and Beverage จริงๆของศรีนานาพรได้ตั้งแต่ไตรมาส 3เป็นต้นไปครับ
โอเคครับผม
ครับ
แหมเวลาหมดพอดีจริงๆคำถามเพียบเลยฮะเดี๋ยววันหลังเราน่าที่จะได้คุยกันสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ